สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวส่ง ข้อมูลเข้าระบบ DPA นะครับหรือการขอมีขอเลื่อนวิทยฐานะ นะครับว่า จะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าผม ผ่านการประเมินครูชำนาญการพิเศษนะครับจากระบบ DPA นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสแนะนำ เพื่อนๆนะครับที่จะส่งข้อมูลเข้าไประบบ DPA นะครับในการบันทึกวิดีโอแล้วก็ทำข้อมูลนะครับเข้าไปในระบบ DPA นะครับแล้วก็ เห็นผลนะครับว่ามีการ ผ่าน ในการทำระบบ DPA นะครับก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับแล้วก็มา เผย แนวคิด นะครับไปให้เพื่อนๆนะครับที่ กำลังทำข้อมูลเข้าระบบ DPA อยู่นะครับให้ ทราบนะครับว่าไอเดียของผมเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ต้องขอเน้นย้ำก่อนว่าเรา ไม่ได้เป็นการ ตายตัวเนาะว่าจะต้องทำอะไรยังไงนะครับ เป็นแค่ไอเดียแนวคิดนะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่จะมาเล่าสู่กันฟังในซีรีส์นี้นะครับ เริ่มต้นเลยครับ ก่อนอื่นเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่ ผม ได้ทดลองทำนะครับหรือว่าเกณฑ์การส่งข้อมูลเข้าระบบ PA นะครับตาม วPA นะ เราเห็น ตัวอินโฟกราฟิกตัวนี้นะครับ เราก็จะรู้เลยว่าอ๋อเราจำเป็นจะต้องมีการอัดคลิปเนาะการอัดคลิปเนี่ยก็จะมีตัวชี้วัดอยู่ 8 ตัวนะครับ ซึ่งผมอ่านครั้งแรกเนี่ยโหผม ยิ้มเลยสบายใจเลยนะครับ เพราะว่าการส่งข้อมูลเข้าระบบ DPA แล้วก็ ให้ได้ 8 ตัวชี้วัดนี้เนี่ยผมเชื่อว่า มันไม่ยากนะครับ แล้วก็ดูเลยน่าจะทำได้ง่ายๆครับ จากนั้นพอเรามี แนวทางแบบนี้นะครับ เราก็ ดำเนินการอัดคลิปเลยครับ ผมก็อัดคลิปเลยเข้าห้องสอนตั้งกล้องนะครับ แล้วก็บอกให้นักเรียนว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะขออัดคลิปนะครับ แล้วเราก็สอนไปนะครับ โดยที่ เราก็จะเตรียมข้อมูลตามตัวชี้วัดนี้นะครับ ตามตัวชี้วัด 8 ตัวชี้วัดนี้นะครับ อัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พึงพอใจแล้ว นะครับ กะว่าจะส่งแล้วล่ะ นะครับ กะว่าจะ เอามาแปลงข้อมูลแล้วก็เตรียมตัวจะส่งแล้วนะครับ เตรียมทำเอกสารอย่างอื่น นะครับ ผมก็ไปเห็นตัว ตัวนี้ครับ นะซึ่งจริงๆตัวเนี้ยเราก็เห็นแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราอะไม่ได้เข้าไปอ่านเนาะเขาไม่ได้เข้าไปศึกษารายละเอียดนะครับ แล้วก็พอเราจะส่งเนี่ยเราก็เลยมาอ่านรายละเอียดนะครับว่าเขาต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง นะครับจะต้อง อัด คลิปยังไงนะครับซึ่งเราเห็นมาแล้วเมื่อกี้นะครับว่าเราต้องอัดคลิปยังไงนะครับเพียงแต่ว่าเอกสารอย่างอื่นนะครับต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ แต่พอเราไปอ่านจริงๆครับสิ่งที่พบก็คือ เราเห็นตัวนี้ครับ อันดับแรกครับเราเห็นว่า ในการประเมินเนี่ยนะครับเราประเมิน มีอยู่2ด้านครับ ด้านที่1เรื่องของ การ ทักษะการจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียนนะครับคะแนนเต็ม40คะแนนซึ่งเราเห็นแล้วว่ามันก็มี8ตัวชี้วัดนะครับหรือที่ตรงนี้เรียกว่า8ตัวบ่งชี้นะครับ8ตัวบ่งชี้เนี่ยเหมือนกับไอในอินโฟกราฟิกเลยนะอันนี้เราชิลนะครับเพราะเราทำมันแล้วนะครับ แล้วเราก็จำเป็นจะต้องเตรียม ข้อมูลด้านที่2ครับนะครับก็คือด้านของการ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับคะแนนเต็ม20คะแนนนะครับแบ่งออกเป็น4ตัวบ่งชี้ นะครับ ก็คือ มีผลงานนักเรียนเนาะมีผลงานนู่นนี่นั่นว่าไปนะครับ4ตัวบ่งชี้เพิ่งอ่านแล้วก็ น่าจะพอได้อยู่นะ เพราะเราก็ให้เด็กทำกิจกรรมอะไรต่างๆอยู่ใน ตัวการอัดคลิปวิดีโอของเราอยู่แล้วนะครับอยู่ในแผนการสอนของเราอยู่แล้วนะครับ โอเคอันนี้ก็ยังไม่เอะใจอะไรนะครับจนกระทั่ง มาถึงตรงนี้ครับ เริ่มเอ๊ะ กับตัวเองนะครับ เราไปเห็นเกณฑ์การให้คะแนนครับหรือว่า Rubric Score นะ Scoring Rubric นะครับ ของกรรมการว่าเขาให้คะแนนยังไง นะครับเราพบว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำ ตาม ข้อปฏิบัติเนี่ยนะครับในข้อ 1 ถึง 3นะได้1ข้อจะได้1คะแนน ได้2ข้อได้2คะแนน ได้3ข้อได้3คะแนนเอ๊ะ ทำไม1ถึง3ได้อย่างนี้ ที่สำคัญดูคะแนนข้อที่4ข้อที่5ให้ดีนะครับคะแนนข้อที่4ข้อที่5คะแนนข้อที่4ข้อที่5เนี่ยเขาบอกว่า ได้ข้อ1ถึงข้อ3ทั้ง3ข้อนะครับเน้นย้ำตรงนี้ว่าต้องได้ทั้ง3ข้อ แล้วก็มีข้อที่4หรือข้อที่5 1ข้อได้4คะแนน และ จะได้5ข้อต้องทำให้ได้ทั้ง5โทษทีให้ได้คะแนน5คะแนนนะครับต้องทำให้ได้5ข้อเลย จะได้5คะแนน นั่นหมายความว่า เราต้องทำคะแนน ไอตัวข้อปฏิบัตินะครับให้ได้1ถึง3ก่อน เราถึงจะได้4หรือ5ถ้าเราไม่ได้1ถึง3เนี่ยพลาดข้อใดข้อหนึ่งไป4หรือ5หมดสิทธิ์ ผมก็เริ่ม เอ๊ะกับตัวเองมากๆแล้วนะครับตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ เรา มาดูด้านที่2ครับด้านที่2ไม่เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับปฏิบัติได้1ข้อได้1คะแนน นะครับ5ข้อ5คะแนนนี้ตรงไปตรงมานะครับ ทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ ถัดมาอีกครับ เขาบอกว่าวิธีการประเมินเพื่อขอเลื่อนมีวิทยาฐานะต้องส่งอะไรบ้างสรุปง่ายๆนะครับ 1 ต้องส่งแผนการจัดการเรียนรู้ นะครับ 2 ต้องส่งวิดีทัศน์ นะซึ่ง เจ้าแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะครับกับวิดีทัศน์เนี่ยจำเป็นจะต้อง เป็นชุดเดียวกัน นะจำเป็นจะต้องเป็นชุดเดียวกัน นะครับคือแผนการจัดการเรียนรู้ที่เราใช้สอนเลยนะครับเห็นไหมเขาบอกเลยว่าตามที่ปรากฏในไฟล์วิดีทัศน์ บันทึกการสอน นะ นั่นหมายความว่าคุณครูสอนยังไงตอนที่อัดวิดีโอ ต้องส่งผ่านแผนการจัดการเรียนรู้นั้น นะต้องส่งแผนการจัดการเรียนรู้นั้น พูดง่ายๆว่าแผนการจัดการเรียนรู้ต้องสอดคล้องกับวิดีโอ ทีนี้วิดีโอเนี่ยมีแบ่งเป็น2ไฟล์ครับ ไฟล์หนึ่งก็คือไฟล์การสอนเนาะอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่า 50-60 นาทีนะครับห้ามตัดต่อ นะ แต่พอเป็นไฟล์ที่2ครับวิดีทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ หลายๆคนเรียกวิดีโอตัวนี้ว่าวิดีโอแรงบันดาลใจ แต่ครับผมเน้นย้ำตรงนี้เลยว่าแรงบันดาลใจเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการจัดการเรียนรู้ตามข้อหนึ่ง หมายความว่า มันจะต้องตรงตามแผนการจัดการเรียนรู้ อันนี้แหละครับที่หลายๆคนผิด นะ หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันคือวิดีโอแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องบอกว่าเรามีแรงบันดาลใจยังไงในการมาเป็นครู ในการอยู่ในการทำให้นักเรียนดีขึ้น ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเมื่อเกิดมาอ่านตรงนี้แล้วเนี่ยเอ๊ะ ใช่หรือเปล่า นะใช่หรือเปล่ามันควรจะต้องสอดรับกันทั้งหมด3วิดีโอเลยไหม นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมี case study หลายเคสมาก นะครับซึ่ง เราจะมี pattern นะครับหรือมีวิธีการพูดยังไงให้มันสอดคล้องกับตัวแผนการจัดการเรียนรู้หรือวิดีโอที่เราบันทึกไป นะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเอากันจริงๆเนี่ยกรรมการผมไปถามหลายๆคนนะเขาบอกว่าจริงๆตัวนี้ไม่มีคะแนนนะเพียงแต่ว่ามันเป็นการส่งเสริม ให้กับ แผนการจัดการเรียนรู้และวิดีทัศน์ของเรา นะครับว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราเข้ามา พูดกันถึงเรื่องของการอัดคลิปวิดีโอ ตัวแรงบันดาลใจตัวนี้ ในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะแยกเป็นวิดีโออีกหนึ่งชุดให้เลย นะครับว่าอัด คลิปวิดีโอแรงบันดาลใจจะต้องอัดอย่างไรครับมีไอเดียหรือมีวิธีการคิดอย่างไรบ้าง